ถ้าคุณเป็นทาสแมวที่เลี้ยงแมวมากกว่า1ตัว หรือเคยเลี้ยงทั้งตัวผู้และตัวเมียมาก่อน คุณน่าจะสังเกตได้ว่านิสัยของแมวแต่ละเพศต่างกันอยู่พอสมควรเลยใช่ไหมครับ ตัวผู้มักจะขี้อ้อนเหมือนเด็กติดแม่ ส่วนตัวเมียบางทีก็ดูนิ่งๆ ฉลาดลึก และระวังตัวมากกว่า แล้วมันเป็นความบังเอิญหรือว่าจริงๆแล้ว เพศของแมวมีผลต่อบุคลิกและพฤติกรรมของพวกเขากันแน่ วันนี้เราจะพาไปดูความแตกต่างแบบละเอียด ระหว่างแมวตัวผู้กับแมวตัวเมีย ว่าแต่ละเพศมีนิสัยเฉพาะอะไรบ้าง และที่สำคัญการทำหมันจะเปลี่ยนอะไรได้จริงหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเหมียวบานไว้ด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเคล็ดลับ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องเหมียวของคุณมากยิ่งขึ้น ความก้าวร้าวและความหวงถิ่น แมวตัวผู้มักจะมีนิสัยนักเลงประจำซอยมากกว่าตัวเมีย เนื่องจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่สูง ทำให้พวกเขามักจะหวงถิ่น ขี้ตีกับแมวตัวอื่น และชอบพ่นฉี่เพื่อประกาศเขตแดน แม้จะเลี้ยงในบ้าน พวกเขาก็ยังอยากเป็นเจ้าของโซฟา โต๊ะอาหาร หรือแม้แต่กระบะทราย ส่วนตัวเมียจะไม่ค่อยแสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง แต่ก็ไม่ได้ยอมใครง่ายๆนะครับ พวกเธอชอบขึ้นที่สูง เช่น ขอบหน้าต่าง หรือหัวตู้ เพื่อคุมเชิงแบบเงียบๆ เหมือนบอกว่า ที่ตรงนี้ของฉันนะ การจัดสรรพื้นที่ให้แมวแต่ละตัวและใช้สเปรย์ฟีโรโมน จะช่วยลดความเครียดและลดปัญหาแมวทะเลาะกันได้ดีเลยครับ ใครขี้อ้อนกว่ากัน โดยทั่วไปแมวตัวผู้จะขี้อ้อนกว่า เขามักจะมาคอเคลียร์นั่งตัก หรือกระโดดขึ้นมาอ้อนแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย สาเหตุเพราะแมวตัวผู้ไม่ต้องรับภาระเลี้ยงลูก ทำให้โดยธรรมชาติแล้ว พวกเขามีเวลาสำหรับความสัมพันธ์มากกว่า ส่วนแมวตัวเมียจะระมัดระวังตัวมากกว่า เพราะในธรรมชาติ เธอคือแม่ที่ต้องคอยเลี้ยงลูกและปกป้องครอบครัว อาจจะดูนิ่งๆ และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเธอไม่รักคุณนะครับ แค่รักในแบบที่ลึกซึ้งกว่า เช่น มานั่งเนียนๆข้างๆ หรือกระพริบตาช้าๆอย่างอบอุ่น พฤติกรรม การเล่น และล่า แมวทุกตัวมีสัญชาตญาณนักล่า แต่แมวตัวเมียมักจะล่าเก่งและจริงจังมากกว่า พวกเธอจะนั่งจ้องของเล่นขยับอยู่นาน ไม่รีบ ไม่เร่ง วิเคราะห์เหมือนนักล่ามืออาชีพ เพราะในธรรมชาติ เธอคือตัวหลักในการล่าอาหารมาเลี้ยงลูก ส่วนแมวตัวผู้บางทีก็เหมือนเด็กชายพลังเหลือ พวกเขาจะกระโดดวิ่ง ไล่ล่า เล่นซุกซนแบบไม่คิดชีวิต เหมือนกำลังซ้อมสู้กับศัตรูในป่า ของเล่นแบบ interactive ตุ๊กตาวิ่ง ไม้ตกแมว คือของโปรดเลยครับ พฤติกรรมพ่นฉี่ ตัวผู้ขึ้นชื่อเรื่องพ่นฉี่เพื่อแสดงอาณาเขต และกลิ่นฉี่ก็แรงกว่าตัวเมียด้วย เพราะในปัสสาวะของตัวผู้มีสารชื่อเฟลินีนสูง ซึ่งเมื่อสัมผัสอากาศจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นกำมะถันที่เราคุ้นจมูกกันเลยล่ะครับ การทำหมันจะช่วยลดพฤติกรรมนี้ได้มาก และควรแยกพื้นที่อุปกรณ์ส่วนตัวให้แต่ละตัวถ้าเราเลี้ยงแมวหลายตัว ส่วนตัวเมียแม้จะฉี่พ่นน้อยกว่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย โดยเฉพาะเวลาที่เครียดและการเปลี่ยนแปลง เช่น ย้ายบ้าน มีคนแปลกหน้า หรือมีแมวใหม่เข้ามาในบ้าน พฤติกรรมการเดินเพ่นพ่าน แมวตัวผู้มักชอบเดินออกนอกบ้าน หาทางปีนรั้วออกสำรวจ เพราะสัญชาตญาณการหาแมวตัวเมียมันแรงมาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ส่วนแมวตัวเมียก็จะเดินนะครับ แต่จะระมัดระวังและไม่ไปไกลนัก เพราะต้องรักษาพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ลูก ถึงแม้จะไม่มีลูกอยู่ก็ตาม ทั้งคู่สามารถจัดการได้ด้วยการทำหมัน และการดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัย ไม่เปิดโอกาสให้ออกไปไหนคนเดียว ความเป็นมิตรและความเครียด งานวิจัยหลายชิ้นพบว่าแมวตัวผู้มักจะเข้ากับคนง่าย และชอบอยู่ใกล้เจ้าของมากกว่า พวกเขามักนอนใกล้คุณ นั่งฟังคุณพูด และเลื้อยเข้ามาอ้อนแบบไม่เกรงใจพื้นที่เลยครับ ในขณะที่แมวตัวเมียจะเก็บตัวมากกว่า มีโลกส่วนตัวสูง และค่อนข้างไวต่อการเปลี่ยนแปลง ถ้าเปลี่ยนที่นอน ย้ายกระบะทราย หรือมีแมวใหม่เข้ามา บางตัวอาจจะเครียดจนซ่อนตัว หรือพ่นฉี่เลยก็มี วิธีช่วยคือทำทุกอย่างให้ค่อยเป็นค่อยไป และให้เขามีมุมส่วนตัวเงียบๆที่ไว้ใจได้เสมอ เล่นกับพวกเขาเบาๆ ช่วยระบายพลังและลดความตึงเครียดได้มากครับ การทำหมันเปลี่ยนอะไรได้บ้าง การทำหมันทั้งแมวตัวผู้และตัวเมียสามารถรีเซ็ตพฤติกรรมหลายอย่างที่เกิดจากฮอร์โมน เช่น ลดการพ่นฉี่ ลดความก้าวร้าว ลดความอยากเดินหนีออกจากบ้าน และที่สำคัญคือทำให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้น แมวตัวผู้จะใจเย็นขึ้น เล่นกับคนมากขึ้น และไม่หวงถิ่นเกินไป ส่วนแมวตัวเมียจะไม่เข้าสู่สภาวะฮีท จึงไม่มีอาการร้องดังหรือกระสับกระส่าย แต่ไม่ต้องห่วงครับ บุคลิกพื้นฐานของพวกเขายังเหมือนเดิม แค่จะสงบลงและมีความสุขมากขึ้น เพราะไม่มีความเครียดจากฮอร์โมนที่มากระตุ้น สุดท้ายแล้วไม่ว่าแมวตัวผู้หรือตัวเมีย พวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีเสน่ห์และความน่ารักในแบบของตัวเอง แมวตัวผู้อาจจะเหมือนเด็กขี้เล่น ขี้อ้อน มีความอบอุ่นแบบเปิดเผย ในขณะที่แมวตัวเมียก็เปรียบเหมือนแม่หญิงที่มีความรักลึกซึ้ง ซื่อสัตย์และเข้าใจโลก สิ่งสำคัญที่สุดคือการเคารพในความเป็นตัวตนของพวกเขา และปรับตัวเข้าหากัน ไม่ว่าพวกเขาจะมีนิสัยแบบไหน ถ้าเราให้เวลาให้ความรักและความเข้าใจ คุณจะได้เจอเพื่อนแท้สี่ขาที่จะอยู่ข้างคุณไปอีกนานเลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถบอกเราได้ทางช่องคอมเมนต์เลยครับ และเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวอีกมากมาย ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ ดังนั้นลองเข้าไปดูคลิปอื่นๆของเรา และอย่าลืมกดติดตามช่องเหมียวบานเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจน้องแมวสุดน่ารักมากขึ้น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ